สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของโกลาวนะครับ เรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้จันทร์ที่ สิบ มีนาคมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของวัน ก่อนหน้านี้เราได้สรุปการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำต่างๆในประเทศนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพูดคุยกับทางคุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท วาย แอล จี Bullion and Future จำกัดนะครับ มาดูกันว่าประเด็นนี้เราจะต้องจับตาประเด็นอะไรเป็นพิเศษบ้าง แล้วก็แนวโน้มกลยุทธ์การลงทุนทองคำในมุมมองของทาง วาย แอล จี และคุณวรุตจะเป็นอย่างไรติดตามกับคุณวรุตเลยครับ สวัสดีคุณวรุตครับ
สวัสดีครับคุณอนุสรณ์ครับ
สัปดาห์นี้โฟกัสอะไรกันดีครับคุณวรุตครับ
สัปดาห์นี้เนี่ยก็อาจจะนำให้โฟกัสไปที่การเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อในฝั่งสหรัฐครับ
อืม
ก็จะส่งผลต่อการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในสัปดาห์หน้านะครับ
ครับ
เอ่อรวมทั้งสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีการประมูลพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ
ครับ
อายุ สิบ ปีกับ สามสิบ ปี
อืม
ก็จะสะท้อนกระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐในระยะถัดไปครับ
ซี พี ไอ คาดการณ์ยังไงครับคุณวรุต
ตัวเลขเงินเฟ้อทางด้านการบริโภคหรือ ซี พี ไอ นะครับเทียบ year on year เนี่ยมีการคาดการณ์ว่าจะชะลอตัวลงจากสามจุดสาม
อืม
เหลือ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
แต่ถ้าดูในระดับรายเดือนเนี่ยเอ่อก็พบว่าตัว Core ซี พี ไอ ในระดับรายเดือนก็มีแนวโน้มของการชะลอตัวลงเหมือนกัน
ครับ อือฮึ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องบอกว่าภาพของสงครามการค้าที่มีสถานการณ์รุนแรงมากขึ้นนะครับ
ครับ
อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยยังกังวลว่า ซี พี ไอ ในอนาคตหลังจากทรัมป์มีการเดินหน้าประกาศขึ้นภาษีในเดือนมีนาคมไปแล้วเนี่ยก็อาจจะเห็นตัวเลข
อืม
ซี พี ไอ ในเดือนมีนาคมเนี่ยเริ่มขยับหรือเริ่มไต่ระดับขึ้น
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องจับตาดูสถานการณ์เงินเฟ้อทางด้านการบริโภคอย่างใกล้ชิดในช่วงนี้ครับ
แล้ว แล้วเฟดวัตทูตอนนี้คาดการณ์ยังไงครับคุณวรุต เอฟ โอเอ็ม
ครับ
ซี สัปดาห์หน้ายังคงดอกเบี้ยไหมครับ
อ่าใช่เลยครับเฟดวัตทูเนี่ยให้น้ำหนักในการประชุมประจำวันที่ สิบแปด สิบเก้า มีนาคมเป็นการตรึงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อือฮึ
อย่างไรก็ตามเนี่ยนักลงทุนมีการโหวตนะครับว่าเฟดจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงในช่วงเดือนมิถุนาหรือเดือนกรกฎาคมสัก ยี่สิบห้า เบสิสพอยต์ ครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะยังคงทรงตัวหรือยังคงตรึงอยู่ในระดับสูงต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง
อืม
ประกอบกับถ้อยแถลงของประธานเฟดคุณเจอโรม พาวเวลเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ก็ส่งสัญญาณชัดเจนว่าแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐในระยะสั้นยังคงแข็งแกร่งแล้วก็เฟดอาจจะยังคงไม่รีบที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง
อือฮึ ครับ
ทั้งนี้ก็สอดคล้องกับบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดที่มีการออกมาส่งสัญญาณในช่วงก่อนหน้าที่อยากจะดูผลกระทบ
ครับ
ของเงินเฟ้อต่อมาตรการสงครามการค้าของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในอนาคตครับ
อืมอืม แล้วแล้วสงครามการค้าตัวกำแพงภาษีเองเรื่องของเจรจายูเครนรัสเซียเองสัปดาห์นี้จะมีความคืบหน้าไหมครับคุณวรุต
ประเด็นสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยสำหรับวันจันทร์เลยนะครับต้องบอกว่าก็คือวันนี้เลยซาอุเนี่ยจะมีการจัดประชุมเจ้าหน้าที่ยูเครนเอ่อแล้วก็รัสเซียนะครับรวมทั้งสหรัฐก็จะมีการประชุมและเจรจาเพื่อหาข้อยุติในลักษณะของการหยุดยิงนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องบอกว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยดูเหมือนว่าตลาดจะลดน้ำหนักหรืออาจจะมองถึงสถานการณ์ความขัดแย้งที่อาจจะยังไม่คลี่คลายครับ เพราะว่ายังมีรายงานข่าวในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่ารัสเซียเนี่ยยังบุกโจมตียูเครนอย่างหนักแล้วก็ยึดยึดเมืองแล้วก็พื้นที่ต่างๆของยูเครนได้เพิ่มนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่ารัสเซียยังคงใช้โอกาสที่สหรัฐไม่ให้การสนับสนุนยูเครน
อืม ครับ อืม
ในลักษณะของการยึดเมืองต่างๆแล้วก็ครอบครองพื้นที่ต่างๆ
อืม
ก็สะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มสถานการณ์ความตึงเครียดที่ยังคงอยู่ในระดับสูง ทั้งนี้เนี่ยเรามองว่าถ้ายังมีภาพในลักษณะของการสู้รบกันหนักๆอยู่ แล้วก็ดูเหมือนรัสเซียจะยังคงได้เปรียบ
อืม
การเจรจาหยุดยิงระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็อาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นในระยะสั้นครับ
นี่อันนี้คือเป็นการระดับประชุมระดับเจ้าหน้าที่เฉยๆใช่ไหมคุณวรุตยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ตัวระดับรัฐมนตรีคลังเอ้ยรัฐมนตรีต่างประเทศหรือกลาโหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับยังยังไม่ได้มีการเอ่อยืนยันในลักษณะดังกล่าวครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องบอกว่าซาอุดิอาระเบียที่เป็นคนกลางมามาเจรจานะครับ
อืม อืมอืม
ก็มีการสอบถามไปยังตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
ครับ
ซึ่งทรัมป์บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยจะยังไม่ร่วมประชุมในในการประชุมครั้งนี้แต่ในอนาคตเนี่ยเขาก็จะมีการเดินทางไปเยือนซาอุดิอาระเบีย
อืม
เพื่อ เพื่อเป็นลักษณะของการเจรจาในส่วนของเงื่อนไขระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับ
ครับ
ก็ดูเหมือนว่าการเจรจาครั้งนี้ระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยก็สหรัฐก็ก็ถือว่าให้ความสนใจนะครับ
ครับ
และทรัมป์เองเนี่ยก็เป็นการปรามเอาไว้ว่าเขาเองเนี่ยก็ยังรักษาผลประโยชน์ของสหรัฐโดยจะมีการเดินทางเยือนซาอุดิอาระเบียเพื่อเพื่อไปตกลงเจรจาแล้วก็ดูเงื่อนไขที่มีการคุยกันครับ
อือฮึ ครับแล้วเรื่องของสงครามการค้าสัปดาห์นี้จะมีอะไรคืบหน้าต้องจับตาพิเศษไหมครับ
ครับสงครามการค้าเนี่ยต้องบอกว่าล่าสุดเลยนะครับจีนมีการออกมาประกาศในลักษณะของการตอบโต้ประเทศที่เป็นพันธมิตรกับสหรัฐ
อืม ครับ
ซึ่งประเทศ กลุ่มดังกล่าวเนี่ยมีการจัดเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากทางฝั่งจีนนะครับ
อืม อืม
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้ภาพของสงครามการค้าขยายวงกว้างเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ไม่ใช่สหรัฐทำสงครามกับจีน แล้วก็สหรัฐทำสงครามกับประเทศต่างๆแล้ว
อืม อืมอืม
แต่จีนเนี่ยลุกขึ้นมาสู้นะครับทำสงครามกับประเทศที่เป็นพันธมิตรกับสหรัฐด้วย
ครับ
ภาพความผันผวนดังกล่าวเนี่ยกลับมากดดันการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยง แล้วก็กลับมากระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ
อืม อืม
นอกจากนี้เนี่ยภาพสงครามการค้าอาจจะมีภาพหรือสถานการณ์ที่มีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ
ครับ
เพราะว่าในช่วง เอ่อ ตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ
อืม อืม
จะมีภาพของการเดินหน้าจัดเก็บภาษีนำเข้าสินค้าและบริการในรูปแบบของการจัดเก็บภาษีนำเข้าสินค้าและบริการในรูปแบบของการตอบโต้นะครับ
อือฮึ
ก็อาจจะมีการขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าเกษตร ภาษีเหล็กอลูมิเนียม รถยนต์
อืม
แล้วก็พลังงานนะครับ เอ่อ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคมนี้เป็นต้นไป
ครับ
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้ตลาดมองว่าภาพของสงครามการค้าก็อาจจะมีความซับซ้อนมากขึ้น แล้วก็อาจจะไม่ใช่ภาพสงครามการค้าที่เป็นรูปแบบของการทำสงครามแบบ เอ่อ ขู่กันนะครับ
อาๆๆ
แต่เริ่มมีการเดินหน้าประกาศขึ้นอัตราภาษีสินค้าในบางส่วนหรือสินค้าบางประเภทที่เกิดขึ้นจริงนะครับ
ครับ
ก็อาจจะเป็นการทยอยขึ้น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ขึ้นไปแตะในระดับถึง
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม โอ้โฮ ต้องโฟกัสใกล้ชิดเลยนะครับคุณวุฒิ เพราะว่าผมว่าภาพสงครามการค้าตอนนี้สหรัฐมันดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เป็นคนออกหน้าโดยตรงนะคุณวุฒิถูกปะจะพยายามแบบว่าเป็นเป็นเป็นตัวแบบว่าดันให้คู่คู่กรณีให้ให้พันธมิตรเป็นคนไปชนกับจีนอะไรอย่างนี้ถูกปะคุณวุฒิ
อ่าใช่ครับ ก็ ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สหรัฐพยายามบีบในกลุ่มชาติพันธมิตร
อืม
แล้วก็กลับไปเล่นงานกับจีนนะครับ
อือฮึอือฮึ
ภาพภาพดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้หลายคนยังมองว่าความซับซ้อนเกี่ยวกับสงครามการค้า แล้วก็การเจรจาต่อรอง เอ่อ ระหว่างสหรัฐกับประเทศคู่ค้ากับสหรัฐกับจีนเนี่ย
ครับ
ก็จะมีความซับซ้อนแล้วก็มีเงื่อนไขแล้วก็รายละเอียดที่เพิ่มสูงขึ้นครับ
อืมฮึโอเคอย่างนี้การลงทุน วาย แอล จี แนะนำไงดีครับสัปดาห์นี้
จะเห็นว่ามีปัจจัยบวกกับทองคำเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
ครับ
แต่ปัจจัยบวกดังกล่าวเนี่ยยังเป็นปัจจัยบวกเดิมๆ ไม่ได้มีภาพหรือสถานการณ์อะไรที่จะขับเคลื่อนหรือ drive ให้ราคาทองคำขยับขึ้นไปได้ไกลมากนัก
ครับ
วาย แอล จี ยังมองว่าภาพทองคำเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการทรงตัวอยู่ในระดับสูง แต่ก็อาจจะขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกล
ครับ
จะลงก็ลงไม่ได้ เพราะว่ายังมีปัจจัยหนุน
อืม
support อยู่นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยการขยับหรือการปรับตัวขึ้นต่อ อาจจะต้องอาศัยปัจจัยพื้นฐานหรือข่าวใหม่ๆเข้ามาขับเคลื่อนนะครับ ซึ่งถ้าเราดูจากภาพหรือพฤติกรรมของราคาทองคำ
อืม
ในช่วง สาม สัปดาห์ที่ผ่านมา ก็พบว่าราคาทองคำเนี่ยเคย all time high หรือแตะระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ในช่วงกลางเดือนกุมภานะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยราคาทดสอบระดับดังกล่าว สอง สัปดาห์ และสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือสัปดาห์ต้นเดือนมีนาคม ราคาเริ่มลดระดับสูงสุดลง
อืม
ขึ้นไปไฮแค่ สองพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เท่านั้น
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าโซน all time high สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า high สัปดาห์ที่ผ่านมา สองพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อืม
มีแรงขายในฝั่งทองคำค่อนข้างเยอะ ประกอบกับ เอส พี ดี อาร์ ซึ่งเป็นกองทุน อี ที เอฟ ทองคำที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย
ครับ
ยังมีภาพของการลดการถือครองทองคำลงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
อือฮึ
เอส พี ดี อาร์ เนี่ยขายออกมาแล้ว สิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่ ตันนะครับ
ครับ
วันศุกร์เนี่ยขายมาเยอะหน่อยประมาณ สี่ ตันนะครับ
อือฮึ
ภาพดังกล่าวเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่า กรอบแนวต้านด้านบนของทองคำเนี่ยถือว่าเป็นกรอบแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งนะครับ
อืม
เอ่อ เราจึงแนะนำว่าไม่ควรไล่ซื้อถ้าราคาเข้าใกล้ระดับดังกล่าว ควรทยอยแบ่งขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยง แต่การเข้าซื้อเนี่ยรอราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมา สองพันแปดร้อยเก้าสิบสอง
ครับ
โซน สองพันแปดร้อยเก้าสิบสอง เนี่ยเป็นระดับต่ำสุดของทองคำในช่วง สาม วันทำการที่ผ่านมานะครับ
อือฮึ
ก็คือศุกร์ เอ่อ พฤหัส แล้วก็พุธนะครับ
ครับ
ราคาลงมาชนระดับดังกล่าวแล้วเด้งกลับตลอด
อืม
เอ่อ แล้วก็อีกโลวันหนึ่งก็คือโลวันอังคาร สองพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาลงมาใกล้แล้วก็เด้งกลับได้ค่อนข้างดีนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ย สองพันแปดร้อยเก้าสิบสอง สองพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ก็ยังใช้โซนระดับดังกล่าวเป็นโซนเข้าซื้อ แล้วก็ไปทยอยแบ่งขายเมื่อราคาแกว่งขึ้นไปชนในส่วนของแนวต้านที่กล่าวไปครับ
อืม ถ้าเกิดมันหลุด สองเก้าสามหนึ่ง ขึ้นไปได้นี่มันจะไปได้ไกลแค่ไหนครับคุณรุต
ก็จะขึ้นไปชน สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
อ๋อ
ซึ่งเป็นไฮของช่วงสัปดาห์กลางเดือนกุมภา
อือฮึ
สัปดาห์ เอ่อ ปลายเดือนกุมภาครับ ก็
อือฮึ
ระดับดังกล่าวเนี่ยต้องบอกว่าทดสอบมา สอง สัปดาห์นะครับ ก็ไม่ผ่าน
ครับ
แต่ว่าถ้าผ่าน สามสิบเอ็ด ขึ้นไปได้ จะมีไฮที่เป็นไฮต้นสัปดาห์ที่สองของเดือนกุมภาครับ
อืม ครับ
ก็คือ สองพันเก้าร้อยสี่สิบสอง จะเห็นได้ว่าระดับ เอ่อ สามสิบเอ็ด สี่สิบสอง ห้าสิบสี่
อืม
ห้าสิบห้า เนี่ย พวกเนี้ยเป็นไฮในรายสัปดาห์ทั้งนั้นเลยนะครับ
อืม ครับ ครับ ๆ
ก็ ก็ถือว่าระดับดังกล่าวเนี่ย เอ่อ เป็นกรอบด้านบนของทิศทางไซด์เวย์ค่อนข้างชัดครับ
แล้วทองไทยล่ะครับคุณรุต
ทองไทยเนี่ยต้องบอกว่าภาพเงินบาทก็มีความผันผวน ในระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเอ่อภาพของทองไทยอาจจะต้องจับตาการเคลื่อนไหวของเงินบาทดีหน่อยนะครับ บาทเนี่ยได้รับความผันผวนจากการที่ทรัมป์มีการส่งสัญญาณว่าหากประเทศใดทำให้ค่าเงินของตัวเองอ่อน
อือฮึ <chuckles> ครับ
เพื่อเกิดความได้เปรียบในการส่งสินค้าไปขายสหรัฐจะโดนมาตรการสงครามการค้าตอบโต้อย่างหนักนะครับ
อา ๆ ๆ ครับ
พอทรัมป์ออกมาพูดในลักษณะดังกล่าวทีนึงเนี่ยสกุลเงินในภูมิภาคเอเชียก็กลับมาแข็งบาทก็กลับไปแข็งเหมือนกันนะครับ
แข็งค่า <chuckles> ครับ อือฮึ
แต่ก็ต้องบอกว่าบาทเองเนี่ยตอนนี้มีปัจจัยพิเศษก็คือสถานการณ์เกี่ยวกับเสถียรภาพทางการเมืองของไทยนะครับ
อืม
เอ่อประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยมีการแข็งไม่เยอะแล้วก็เป็นลักษณะของการทรงๆตัวรักษาระดับเอาไว้
ครับ
บาทเนี่ยเราก็เลยเห็นกรอบการเคลื่อนไหวแถวๆระดับ สามสิบสามบาทห้าสิบห้า ถึงระดับ สามสิบสามบาทแปดสิบห้า สตางค์นะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าบาทอาจจะเป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งที่อาจจะเคลื่อนส่งผลต่อทองในประเทศนะครับ
อืม
ช่วงนี้เนี่ยบาทอ่อนขึ้นมาบ้างนะครับอยู่แถวระดับ สามสิบสาม บาทเอ่อเจ็ดสิบกว่าสตางค์แปดสิบ สตางค์นะครับ
ครับ
ก็เลยมองว่าจะเป็นอานิสงส์ส่งผลบวกกับทองในประเทศนะครับสำหรับทองไทยเนี่ยเราประเมินแนวรับ สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ สี่หมื่นหกพัน บาทต่อบาททองคำเป็นโซนเข้าซื้อนะครับ
ครับ
แนวต้านประเมินไว้ สี่หมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำครับ
อืม โอเค ขอบพระคุณมากครับคุณวรุตครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณวรุต รุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท วาย แอล จี Bullion and Futures จำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันข้อมูลแบ่งปันมุมมองการลงทุนกันในวันนี้นะครับคุณวรุตบอกแล้วครับว่าทองคำในช่วงนี้ยังคง sideway อยู่ในกรอบประมาณสัก สองเก้าสามศูนย์ ถึง สองแปดเก้าศูนย์ นะครับอยู่ในกรอบนี้แหละครับเพื่อรอความคืบหน้าข่าวต่างๆทั้งเรื่องของการเจรจารัสเซียยูเครนเรื่องของอ่าในฉนวนกาซานะครับรวมถึงนโยบายเรื่องของกำแพงภาษีบัญชีทรัมป์เองก็ตอนนี้ก็เปิดศึกหลายด้านเลยทีเดียวนะครับทั้งศึกโดยตรงแล้วก็มีศึกของสงครามตัวแทนด้วยนะครับตรงนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับนอกจากนั้นเองก็ยังมีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนอกจากตาคือเรื่องของ ซี พี ไอ นะครับหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วมีการประกาศตัวเลขการจ้างงานสัปดาห์นี้มี ซี พี ไอ สัปดาห์หน้ามีการประชุมนโยบาย เอฟ อาร์ นโยบายการเงินคณะกรรมการนโยบายการเงินของเฟดหรือ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับก็คาดว่าจะยังคงดอกเบี้ยไว้อยู่เพื่อรอดูท่าทีของบัญชีทรัมป์นะครับว่าจะดำเนินการนโยบายเรื่องอะไรต่อไปบ้างแล้วก็จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจสหรัฐมากน้อยแค่ไหนทำให้เฟดจะต้องมาปรับนโยบายกันอีกรอบหนึ่งซึ่งตลาดก็ยังคาดการณ์นะครับว่าเฟดอาจจะไปเริ่มลดดอกเบี้ยทีหนึ่งก็เป็นเดือนมิถุนายนนู่นเลยนะครับซึ่งก็ตัวนี้ก็จะเป็นแรงกดดันราคาทองคำเอาไว้ด้วยนะครับต้องติดตามดูว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับนี่คือข้อมูลที่ Go Around หยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ